ได้กินเข้าไปนะมันสบายใจโลดละคนนอกก็ท้องเต็มละ มันมีหัวกินหัวหาแมนบ่ อ้าวยาวผู้ไทย เอ้ยจับจับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยอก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  จักแปลมาจากไหนได้หรอ อาจารย์อ้วนเพราะว่า เฮ้ยยะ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  โอ้แม่เฒ่าจะไปแล้วนะบ้านไหน จังไหนเนาะสิได้รางวัลอีกเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เบิ่งกันเด้อเอาเด้อ สอดให้หาคนแน่ เดี๋ยวสิได้รางวัลเสือกินสบายเด้อ เพิ่นสิให้นี่เห็นบ่เพิ่นจ่อไปแล้ว อย่าเฝ้านี้เฒ่าอย่าเฝ้านี้เอาจังหวะหยัง เอาจังหวะหยังละ ฮะ เอาที่มันเขาอีกบ่ ฮะ เอาเจียงซิ่งสามซ่ามาเอ้ยชึบชึบชึบ ยาว เฮ้ย เฮ้ยจับเฮ้ย ยาว เฮ้ยจับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เอาเด้ กินสบายซะยัง ว้าผู้ใส่เสื้อกินสบายนี่สมใส่เสื้อกินสบายเนาะว่ามันได้รางวัลมังหันบ่ เอาจังหวะอย่างอีกเขา เจ้าไปเปลี่ยนมาเถ่าไว้ ซื้ออันน้ำบักเมามาสู่ท้องให้กินน้ำแน่แซ่บหลาย ไผอยากปรึกษาเรื่องพิณเรื่องหยังมันเป็นอย่างไรมาคุยกับผมได้เด้อครับเด้อ พิณตัวนี้ผม สายมันนั่นบ่แม่นสาย กีตาร์เด้อ สายโทรศัพท์ทหารเก่า เข้าสมัย อเมริกาจับมือกับไทยผมเอามาใส่ แต่ก่อนนี่ว่าสิเอาเบรกรถจักรยานผัดเขามาในวารินบ่ได้ ผู้หมวดผู้กองบนลำโทษ เลยปาดเอาสายไฟ อันสายโทรศัพท์อยู่หันอันนี้ใส่ ก็ผมสิเอาขอมานี่ผมอัดเสียงเที่ยวนึงนะมีอาจารย์สัญญาจุฬาภรณ์เพิ่นเอาสั้นใจ มันคือส่งบันนอกขนาดนักว่าที่ผมว่าจังว่าคู่มือนี่นั่งขอเพิ่นทำทามานี่พวกวงล่างอาจารย์อ้วนฟังแล้ว ก่อนที่ได้เป็นนั่งขออาจารย์อ้วนหัวหน้า โรงเรียนบ้านนาเงียเนี่ย คือกินผู้เดียวละเท่าเอ้ย คือบ่ให้ท้องใสกินน้ำแน่ เอาอีกจักหน่อยเพราะว่าไก่ผู้ว่าเพิ่นสิมาอย่าเฝ้าหนีเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคือ เฮาอยากพ่อเพิ่นนำเฮ็ดคือ งานเพิ่นเฮ็ดดีก็ดีอีหลี หาบ่มีอีกแล้วล่ะจัดจังซี่ แต่ตาขาวๆบ่กล้าเข้ามาเด้อครับ แต่ผมแท้ๆผมยังหนังกิกกระเดือมอยู่เด้อนี่ผมมานี่ ผมมันนอก125% คันบ่อีหลีเดี๋ยวบ่มีผู้กล้าเข้ามาในนี่คันผู้บ่ทันสมัยอีหลีคันมันนอกคือต้องใส่คันเพิ่นบ่เอิ้นมาในจ้างก็บ่มาย่านเตะอ่างกับปีเขา ไผอยากปรึกษาเรื่องพิณมันเป็นจังไดมันจังดัง ตู้นี่เขาซื้อเท่าไหร่บ่แม่นสิไปซื้อตัว 2,000 3,000 ตู้นี่ผมซื้อมาจากอเมริกา 40,000 กว่าบาทพี่วี ว่าแต่ไผ เห็นคู่ต่อสู้แน่นี่คันไปเล่นไปหยัง หนีให้ไกล เอาให้หูใหม่เพิ่นก็ได้กระบวกกันกับสร้าง เครื่องเสียงของอาจารย์อ้วนน้ำแน่ ซื้อเพิ่นว่าจังไดดอกซื้อฝรั่งผมก็จำบ่ค่อยได้ แต่คันมีหยังก็มา ส่วนเพิ่นแน่ ว่าแต่เพราะบ่ได้จ้างเลยหาหรอกให้เพิ่นจัก300,000 400,000ก็พอหรอก เด้อเฒ่าเด้อ กินผู้เดียวสร้างกืนลงเนาะ คือบริตนต้องใส่แน่ อ่ะนี่แหละอีพออายุ18 ปีไปใส่ล่ะ มายืนเฮี้ยงท้องใสนะบ่แม่นเพิ่นสิมาหรอบ่เพิ่นคือซิมหรอก ตั้งหวายบ่ไผสิมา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  อีพอบ่สิรับตั้งหวายโอ้เด้จังมามากะละแม่นเห็นนาย
มีผู้สิล่ำอยู่
มา
คนแม่เอืองมาสันมาจากสำโรง
แม่อึ้ง มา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 เสียงใดน้ออีแม่กู เจ้าตำรับ ลำตังหวายคือมนฤดี เป็นคนแรกแต่ผมเอาดนตรีมันมาหากินไปก่อนแต่ข้าวสมัยเล่าบ่หันแตก ผมเอาจังหวะ
ลำผู้ไทยค่ะ
ลำผู้ไทยบ่หันว่าตั้งไหว
เพิ่นเว้าผิดค่ะว่าหัน
เพิ่นเล่าผิดบ่เนี่ยอายุ18 ปีระวังเด้อ ระวังเด้อ เพิ่นสิลำผู้ไทยเสียงได้บ่เสียงนี่โอ้ยได้บ่ โอ้ยเนาะจักแม่นฝันใจเห็นหน้ากิ้งกลมกลมลูกของบามานี่แล้วเด้อ ซาซาเด้อลูกอย่าไว้เด้อ บัดตอนเพิ่นล่อง พรในโต บัดเวลานี่ให้จับจังหวะขอดไปเรื่อยๆเล็กน้อยม่วนมันนี่บ่เคยได้ใช้อัดเสียงจักเทื่อดอก ผมนี่อัดมาจนเมียกเบิดละว่ายังไงนี่นะแม่เด้อจับถนัดจับหรือถนัดบ่จับ
เอาออกมาได้ปะคะ
เอาออกมาได้บ่ออกมานี่ก็คือเอาออกมาจับเนาะแม่เนาะ
ค่ะเอามาจับ
บ้านหยังอยู่สำโรง
บ้านน้องมั่งค่ะ
บ้านน้องมั่ง บ้านเล่ากระเม็นน่ะบ่
ใกล้ๆกันค่ะ
โอ้ยมีหอดพี่มีหอดน้อง
เคยไปอยู่แม่นบอกค่ะ
บ่เคยไปอย่างไรข่อยอยู่บ้านเล่ากระเม็น
เคยไปอยู่ค่ะ
บ้านน้องหินมันน้องให้ข่อยสิไปแห่บ้านน่าเจริญเด้อ
ค่ะ
มื้อหนึงโอ้ยพี่น้องจะเป็น งานนี่ผมรับอุดรไว้ ครูบาเพิ่นได้ คนดีศรีอุดรเพิ่นสิไปฉลองผมพอว่าได้ไป ทีมเงิน50,000ไปซื่อๆแต่มื้อนี้เพิ่นให้30,000นึงก็ตอนนี้ก็เอาบ้านเฮาแม่นบ่ แม่นบ่เฒ่า หยังก็ เพิ่นสิลองใส่ ใช้สุ่มเฮาอยู่บันได
อยู่ตัวต้นหลังค่ะ
ขายหยัง
ขายผักค่ะผักทุกอย่างมีเบิดค่ะรวม
ผักออกแบบมีบ่
บ่มีค่ะ
แน่หันว่ามีเบิดทุกอย่าง ผักกะแง่งมีบ่
มีอยู่ค่ะ
นี่ถูกต้องเขาที่ถามมาใส่หม่องคักๆมันเลยกุดกีมีบ่
บ่มีค่ะ
มีแต่ผักเนาะ
ค่ะมีแต่ผักมื้อนี้มาขายผักค่ะ
มื้อนี้มาขายผักผักนี่เอาไปแกงใส่หยังเนาะมันสิแซ่บ
แกงใส่หยังก็แซ่บค่ะแกงใส่หม้อค่ะ
บ่ ไล่สารพิษนี่
ค่ะไร้สารค่ะ
ไล่สารพิษนี่ บ่ใช้ น้ำปลากระแซบเนาะ
แซ่บค่ะถ้ากินให้แซ่บก็แซ่บ
<laughs> ผมก็ว่าพี่ผิดไปเรื่องขออนุญาตผมบอกเรียนให้อีแม่เศร้าเกิดเศร้าเขินเพิ่นบ่เกิดบ่เขินดอกตาใสอยู่อ่ะผู้ไทยนะลูกเด้อ เดี๋ยวอย่าได้พอสินับจังหวะมาบ่เอาไว้นะแม่เนาะโอ้ยเนาะประมาณ 70% เด้อทั้งไว้เด้อ หูจักบ่เนาะอีแม่ 70% หูจักแก้ผัก อ่ะ
ค่ะค่ะ โอ้ยน้องโอ้ โอ้ยหนอนางได้คิดหอดอายได้ฝากส่งไปทางเสียงฝากไปตามสายลมส่งกระแสไปตามคืน ชายเอ๋ยคันได้ยินเสียงน้อง ลำพูไทยลองส่งให้อายคิดว่าน้องไปว่อนเดินเบาพี่ชายเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้ยหนอทุกวันตมใจเศร้า เงาในใจน้องไข่บมย้อนใช้ตัวหลอกต้มบ่สมเบาว่าเสียวเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยหนอใช่ยังเบาต่อน้องพี่ยังว่าบ่มีภัย หวังสิลงคุมเดียวพี่ได้สัญญาไว้ ชายเอ๋ยบัดนางปงใจหายเป็นยังชายเจ้าแปรเปลี่ยนแท้น้อง เจ้าเอ๋ย โอ้ยหนอหรือหากคำอายเว้า เกือก่อนบ่หอนปนสั่งบ่รู้ตนน้อง คนพ่อยกำพาแม่หักละแม่จังค่อยเว้าหักละแม่จังค่อยเว้า สิขันเข้าดอกความเตียงเจ้าเอ๋ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเอ๋ย
เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย น้องเอ๋ย โอ้ยหนอจังเม่นใช่หลอกต้มให้ยิงสื่อดอกอกหัก ทำท่าคือเม่นทรงมัก ที่เท้าใต้แดดิน ชายเอ๋ยมาตัวกินยิงเสือจนว่าสาวนั่งเพอชายมาต้มเอาหมอหมอแทนอง เจ้าเอ๋ย โอ้ยหนอเสือบ่อนำกินคอเสือบ่อนำกินคอชายได้เป็นดอกจังสันชายได้เป็นดอกจังสัน ให้มันมอยละแมงใต้บุญเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยหนอบาดนี้สมควรแล้วลำผู้ไทยสิได้ห่างนั่งก็ภาคเป็นพี่น้องนั่งก็ภาคเป็นพี่น้อง ที่นาจังพบกันเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเอ๋ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซับเฮ้ยซับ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  ตบมือสวดๆให้แม่แน่ อย่าฟ้าไปไหนให้ถามแน่ บัดน้องมั่งนั่นมองคอยไป เฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าแต่กี้ ทั้งนี้ไปหาเขาทั้งพุ่น ทั้งนั้นเอาเขามาแลกปลาทั้งนี้เอาปลาไปแลกเขาผมก็บ่ตายย้อนมันเราก็เหม็นนั่นล่ะ บ้านพี่บ้านน้องอยู่พุ่นบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่พุ่นเที่ยวไปเที่ยวมาจังว่าผมอยู่ ลงมาอยู่บ้านน้องกินเพน บ้านนี้ย่ำดำหน้าก็ขึ้นไปพุ่น ย่ำดำแล้วก็กลับขึ้นมาคือเก่าอยู่บ้านน้องมั่งๆผู้จักบักแอวบ่
หูจักอยู่ค่ะ
นั่นละหลานที่ผู้นึงนั่น อย่าเว้าพื้นต้องใสเด้อขันแถวนั่นขันเว้าพื้นต้องใสนี่อันบักแอวสิบิดหำจะเด้อ ขันว่าบิดอันอื่นมันสิผิดเพิ่นแม่นบ่ มันเจ้าบ่มีอันใดหรอก <laughs> ส่วนนี้แม่ฮะเนี่ยผู้กล้าที่สุดในมือนี้ คนโกโก้นี่บ่พอล่ำจักแม่บ่ เอาจักไผสิมีแสดงออกยังใกล้สิเบิดเวลาแล้วบ่ลูกลงได้เนาะ ลงได้ถึงเวลาเพิ่นเจ้านายเพิ่นสิมาเฮาอย่าฝ่านี้อย่ากันเด้อยังมีต่ออีกอยู่เด้ สิล่ำหยังลูก อ้าวข้อซกขึ้นมา มาเว้าอยู่เทิงแน่บักละ กระเซ้าดอกไม้เสียมาให้ท้องใสหรือเสียให้ไม่ไง คือว่าเอาให้ท้องใสแน่ เบ้าได้ไปหยัง มันเห็นอ้อท้องใสปราบมันกับบ่จังมันบ่หูจักกล้าเว้า มันบ่จมอมพระวิไลกอดพระวิรอดเว้ย คาถานี่กูได้มาจากอาจารย์นพดลได้บอกกูนี่ เห็นบ่ มึงล่ำบ่ถือแค้นอะไรเห็นบ่ อีแม่ใหญ่นี่แล้วคารวะกูดีขนาดนี้มีอ้อตัวขึ้นเวทีผู้จังหนึ่งนี่สั่นมันจังสิตัวแม่นบ่ ป้าแม่นบ่ แต่กี้ผมก็เดี๋ยวเบิ่งมันมื้อนี้ก็บ่เบิ่งธรรมดาคู่มื้อนี้เอามาเป็นดนตรีได้เบิด ไผปึ้มมาปรึกษาเนี่ยบัดเวลาอัดเสียงหรือหยังซ้ำแม่ใหญ่ว่าหั่นแนะนำบอกให้เราไปอัดเสียงนี่ สอยบ่มาสอยให้แน่หิมาเฒ่ามาหิมามา สวดให้ผู้ใจกล้าคนที่สองอีกนะ เสียเขียวอีกก็เขากินสบายใจ สอยเฒ่า
คันล่ำมวนก็ต้องสอยตัว บ่สอยมันมาสิได้ อัน จักเล็กน้อยคู่มือก็ฮู้ว่าสอยบ่เนาะค่ะเนาะ สอยก็คือการระบายอารมณ์ของอันคนมวลนะคะ อันเป็นกรพญาสันๆสอยสอย อัน <laughs> ลูกสาวเดียว <laughs> เพิ่นรู้จักได้นี่ว่าสิต่อไปจังได ลูกสาวเดียว นอกนั้นผู้ชายเบิดค่ะ
มาสอยสุภาพเรียบร้อย
สอยสอยสอยนกแต่แต่บินความไปย่าง บินไปยังกะสร้างหัวมันเถอะ
สวดให้อาจารย์แม่นะ ผู้ที่กล้าที่สุดบ่ได้ไปพิษไผดอกน้องแม่เนาะเกิดชาติเดียวดอก มันมาพอ200 ปีดอกคนเฮา มาข้อศกขึ้นมาละคุณฮู้ ขึ้นมาอยู่ทั้งผีได้อย่าอยู่ลุม สมเป็นผู้บ่าวรูปหล่อนี่ไหม
ว่าสิอยู่ข้างล่างอยู่ครับ
นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาดอกนี่ว่าดีปานหมาหมอนี่ก็ได้
ว้ายหมาบ้านไหนเนาะเว้าเป็นบัดนี้
หักที่สุดเลยอันบักทำ
พ่อสิซ้ำอีกจักเทื่อนึงอยู่บ่ครับหรือจังใด
คันว่าให้ยองอีกก็สิเมื่อเด้
<laughs> ยองปิดท้ายซะ
ผู้ใดเอาบัตรประชาชนลองใส่ไปเอามาส่งเด้อ
นะครับ ครับ
แล้วคนหูเด้อ
เดี๋ยวคุณพ่อทองใสนะครับสิยาว
คัน มาแม่นทับถนนยาวมาเลยเอามาผีนะ
ครับ ครับ
เอาละมีหยังมาไปเฮ้าไปพักผ่อน
ครับ
ผูกพินไว้มีหยังว่าไปเด้อไปชิมพอเด้อ
สิ ครับ
ตอนผู้ว่าเพิ่นยางพอสินำให้กัน
เดี๋ยวพ่ออยู่เทิงเวทีนะครับจัก2 วินาทีก่อน เดี๋ยวจะมีผู้มามอบรางวัลให้ช่วงนี้กราบเรียนนะครับคุณวิชิตเพิ่มจันทร์ครับหัวหน้ากลุ่มงานสาธารณสุขมูลฐานและระบบสุขภาพนะครับมามอบให้เจ้าให้กับคุณครูทองใส
แม่นบ่
ทับถนนครับ เชิญครับ
อย่าสิว่าคุณครู่เถอะมันละนักขี้กระเดียมได้อยู่ ผมได้ครู่ภูมิปัญญาไทยรุ่นที่สองกับปริญญาโทกิตติประจักษ์ แต่ก็ได้รับเครื่องราชคาสาธุคาอายุมั่นขวัญยืนคาตายกับเพิ่น สีมา จูดอยู่ดอกว่าจะซื้อ
ครับ
โอ้ยมีแต่ผู้โลกเราขออนุญาตใส่ลึกเพื่อนใส่เพื่อน
เชิญครับ